สวัสดีครับพี่น้อง
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
วันนี้ว่าจะทำ
เป่า ปลา เข้ม
อันดับแรก เราต้องทำน้ำ
M R E
ดองกันก่อน ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่า หัว ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่
Sometimes legends die.
อย่างดี
A few moments later.
อืม อร่อย ขั้นตอนต่อไป เรามาล้างด้วยน้ำโซดาอีกครั้ง แล้วใส่น้ำ
M R E นะ
ที่เราพักไว้จนเย็นสนิทแล้ว ใส่ให้จมเลยนะครับพี่น้อง เราไปทำน้ำจิ้มกันก่อน ใส่ดีปลีสดหรือพริกสด ใส่หัวเทียมหรือพริกสด ใส่พริกสด ใส่พริกสดหรือพริกสด ใส่ส้มนาหรือพริกสดใส่หรือพริกสด คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิม อืมผ่านผ่านอร่อยเยอะเสร็จแล้ว ปูไข่ดองน้ำปลา ถึงเวลากินครับพี่น้อง อันดับแรก จำไว้นะครับ หนูๆน้องๆ
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
ต้องล้างมือให้สะอาด อืม อร่อย